สวัสดีครับ อยู่กับพวกเราช่องวิเคราะห์หยัง ช่องที่เราจะมาคิดวิเคราะห์แยกแยะเรื่องต่างๆที่เราสนใจและนำมาคุยกันนะครับ ผมสายฟ้า
น้ำค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันเรื่องโคนันนะ เพื่อนๆว่าคนร้ายคนไหนในเรื่องโคนันน่ะ จะมีคนไหนบ้างที่เรารู้สึกว่ามันแบบเลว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 พี่ฟ้าคิดว่ามีคนไหนบ้างในความคิดของพี่
ไอ้ที่ว่าเลวอ่ะมีนะ แต่ไอ้ที่แบบเลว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 เนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าจะมีหรือเปล่า
อุ๊ย ต้องมีคดีนี้ ต้องมีคนนี้เลย อันนี้มีความรู้สึกว่ามันเฮ่แบบเฮ่เหลือกำเหลือเกิน เฮ่เหลือหลาย คือแบบคดีเนี้ยมีชื่อว่าคดี Synchronicity อยู่ในโคนันตอนที่ สามร้อยเก้าสิบห้าถึงสามร้อยเก้าสิบหก คือคดีนี้เนี่ยนอกจากความน่าสนใจของมันจะอยู่ที่แบบนิสัยของคนร้ายแล้วเนี่ย รูปแบบวิธีการเนี่ยก็น่าสนใจเหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นคดีที่ฝาแฝดสองคนมีหน้าตาเหมือนกัน เกิดวันเดียวกัน แล้วก็ดันเสียชีวิตวันแล้วก็เวลาเดียวกันอีกต่างหาก คือจะบอกมันเป็นเรื่องบังเอิญหรือว่าเป็นเรื่องที่มันถูกจัดฉากเอาไว้อะ
เออ มันเป็นไปได้เหรอ
นี่ไง นี่ไง มันถึงน่าสนใจตรงนี้ แล้วเรื่องราวของคดีนี้เนี่ยบอกก่อนเลยว่ามันค่อนข้างจะซับซ้อนซ่อนเงื่อนเพื่อนทรยศมากๆ ดังนั้นเนี่ยเราอ่ะก็เลยจะเล่าตามลำดับไทม์ไลน์ของเรื่อง เพื่อที่จะให้มันแบบเข้าใจง่าย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า
โอเค
เรื่องราวมันเริ่มมาจากชายคนหนึ่ง โดยในเรื่องเนี่ยชายคนนี้มีหลายชื่อมาก เพราะว่าเขามีอาชีพเป็นตำรวจสันติบาล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนนั้นเหรอ
<laughs> ไม่ไม่หยอกหยอกล้อเล่นล้อเล่น <laughs> คนละคนกัน เพราะว่าคนคนนี้เนี่ยเขาเป็นผู้ชายที่ชอบหลอกผู้หญิงไปทั่ว
อ๋อ
หลอกว่าไปรักไปจีบไปขอคบไปสร้างความสัมพันธ์เพื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งอะรักตัวเอง แล้วหลังจากที่ผู้หญิงหลงรักแล้วเนี่ยเขาก็จะหาเหตุผลหาคำอ้างต่างๆนานาเพื่อปอกลอกเอาเงินจากผู้หญิงคนนั้น แล้วหลังจากนั้นผู้ชายคนนี้ก็จะหายไป โดยกับผู้หญิงแต่ละคนเขาอะจะใช้ชื่อไม่ซ้ำกันเลย ซึ่งในที่นี้เราอะจะเรียกเขาว่าอันไซ ก็คือสิ่งที่ตาอันไซทำเนี่ยเขาเรียกกันว่า romance scam โดยในคดีนี้อันไซได้หลอกผู้หญิงคนหนึ่ง ผู้หญิงในเรื่องคนนี้เขาชื่อว่าคาโอรุ คือนางอ่ะไปโดนอีตาอันไซคนนี้เนี่ยหลอกให้รักถึงขั้นขอแต่งงานเลยนะ แล้วพอได้เงินอ่ะก็หายตัวไปแบบขาดการติดต่อไปเลยอ่ะ ซึ่งถ้าเป็นผู้หญิงคนอื่นๆก็อาจจะเสียใจอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่คงไม่ถึงขั้นลงทุนตามหาตัวผู้ชายคนนี้ แต่กับคาโอรุคือแบบไม่จ้ะ คาโอรุเนี่ยชีลงทุนไปตามหาผู้ชายที่ชื่ออันไซแบบถึงในเมืองเลยอ่ะ คือความคิดของคาโอรุตอนนั้นก็คิดแค่ว่าอยากจะยืนยันให้แน่ชัดว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่อ่ะคือมันจะเป็นยังไงต่อไป คือแบบสาวลูก คือเขาทิ้งหนูขนาดนี้แล้ว อืม ซึ่งแน่นอนว่าคนมันจะหนีอ่ะมันตามหาตัวยากอยู่แล้วใช่ปะ เพราะว่านอกจากชื่อแล้วคาโอรุอ่ะแทบจะไม่รู้ข้อมูลอะไรเกี่ยวกับผู้ชายที่ชื่ออันไซเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ คือมึงจะแต่งงานแล้วไม่ใช่เหรอ
เออ จะแต่งงานกับเขาแล้วนี่แหละ แต่เหมือนในเรื่องอ่ะ รู้แค่ว่าชื่ออันไซ แล้วชื่อที่เป็นชื่ออันไซแม่งก็ชื่อปลอม ซึ่งคาโอรุเนี่ยก็ได้เบาะแสมาว่าผู้ชายที่ชื่ออันไซคนนี้เขาอยู่ที่โตเกียว คาโอรุก็เลยตามมาที่โตเกียว พร้อมกับรูปถ่ายหนึ่งใบกับความทรงจำที่ได้เจออันไซครั้งแรก คือทั้งสองคนน่ะรู้จักกันครั้งแรกในตอนที่ไปดำน้ำ คาโอรุก็เลยคิดว่าอันไซน่าจะยังมีงานอดิเรกเป็นการดำน้ำอยู่ ก็เลยไปตามหาอันไซจากพวกร้านขายอุปกรณ์ดำน้ำอะไรอย่างนี้ ซึ่งคาโอรุก็คำถูกทางด้วย เพราะว่าอันไซอ่ะได้ไปร้านอุปกรณ์ดำน้ำจริง แล้วอันไซก็ได้รู้อีกว่าคาโอรุผู้หญิงที่ตัวเองหลอกเอาไว้เนี่ยได้มาตามหาตัวเอง ทีนี้ก็เลยกลัวว่าความอ่ะมันจะแตก กลัวมันจะโป๊ะ กลัวว่าคาโอรุจะมาเจอตัวเองในสักวัน ก็เลยคิดแผนการแผนการหนึ่งขึ้นมาได้ ทีนี้ตัดฉากมาที่ผู้ชายคนหนึ่งเป็นผู้ชายวัยกลางคน คือคนคนนี้เขามีชื่อว่าโชอิจิโร่ ในเวลานั้นเนี่ยโชอิจิโร่กำลังมีปัญหาทั้งเรื่องของการเงิน ความสัมพันธ์ในครอบครัว ซึ่งคนที่โชอิจิโร่มีปัญหาด้วยก็คือน้องชายฝาแฝดของเขา เพราะว่ามีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับความไม่พอใจที่ตัวเองอ่ะไม่ได้เป็นประธานบริษัทเหมือนทำงานมาด้วยกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ว่าสุดท้ายแล้วน้องชายตัวเองเนี่ยกลับได้เป็นประธานบริษัท แล้วก็เลยไล่โชอิจิโร่ออก หลังจากนั้นตัวของโชอิจิโร่เองเนี่ยก็ไปเปิดบริษัทเอง แต่ว่ามันเจ๊ง เหลือแต่หนี้สิน สุดท้ายก็เลยไปบากหน้าขอเงินจากน้องชายฝาแฝดตัวเอง แต่น้องชายฝาแฝดก็คือไม่สนใจไง ไม่ให้เงิน โชอิจิโร่เนี่ยมันก็เลยแค้น แต่ภรรยาของน้องชายฝาแฝดก็คือภรรยาของน้องคนเนี้ย คือเธออะชื่อว่าคานาโกะ คานาโกะเนี่ยก็อยากจะให้พี่น้องสองคนเนี้ยเขากลับมาคืนดีกัน ก็เลยแอบไปคุย แล้วก็บอกเบอร์โทรของน้องชายฝาแฝดเอาไว้ให้กับโชอิจิโร่ แล้วก็ให้กุญแจสำรองเอาไว้ด้วย ซึ่งแบบให้ทำไมก่อน ให้กุญแจบ้านไปทำไม เออ โดยข้อมูลกุญแจเนี่ยจำเอาไว้นะ เพราะว่ามันจะถูกเอามาใช้ในภายหลัง กลับมาที่โชอิจิโร่นะ ก็คือฮีเนี่ยแค้นน้องตัวเองมาก ตั้งแต่ตำแหน่งประธานก็ถูกแย่งไป เรื่องเงินไปขอก็แบบอื้อหือโดนด่าแล้วก็ไม่ให้อีก แล้วก็เรื่องของศักดิ์ศรีอีก ตอนนั้นโชอิจิโร่ก็เครียดมาก ก็เลยแบบกลับบ้านอะนั่งแท็กซี่ ซึ่งคนขับแท็กซี่แม่งก็เป็นอีอันไซเว้ย ผู้ชายที่แบบอีอันไซอะ ผู้ชายที่มันเป็นแมงดาชอบปอกลอกผู้หญิงอะจำได้ใช่ไหม
อา ๆ จำได้ ๆ
อันไซเนี่ยก็สังเกตเห็นโชอิจิโร่ทำท่าแบบหืมแค้นแค้นจังเลยอุ้ยแค้นฉันแค้นมากเลย อันไซก็เลยเสนอแผนกับโชอิจิโร่ว่านี่เราอะมาทำการฆาตกรรมแลกเปลี่ยนกันดีไหม คือต่างคนอยากฆ่าอยากจัดการกับใครบางคนอะใช่ปะ
อา ๆ เข้าใจ
แต่ทีนี้เนี่ยถ้าหากว่าไปจัดการมันมีโอกาสที่จะโดนจับได้ง่ายๆ เพราะว่าต่างคนมันต่างมีแรงจูงใจสูง แต่ถ้าทั้งสองคนนี้เนี่ยไปแลกกันซึบเป้าหมายของอีกฝ่ายหนึ่งอะก็คือโชอิจิโร่เนี่ยไปจัดการกับคาโอรุ ส่วนอันไซเนี่ยก็จะไปจัดการกับน้องชายฝาแฝดของโชอิจิโร่ ทั้งคู่อะก็จะบรรลุเป้าหมาย แล้วถ้าตำรวจสงสัยอะไรขึ้นมา มันก็ไม่สามารถทำอะไรได้ เพราะว่ามันขาดเหตุจูงใจอะไรอย่างงี้ไง แถมก็ยังมีหลักฐานที่อยู่ด้วย ก็คือตอนที่เล่าแผนนะอันไซก็แบบสีหน้าคือแบบยิ้มๆแล้วแบบมั่นใจมาก คือไม่ได้มีความกลัวหรือความลังเลที่จะจัดการเลยนะ ที่แบบที่วางแผนเนี้ย แต่โชอิจิโร่คืออึ้งนะ ลังเล สีหน้าของเขาจะแบบลังเล แต่สุดท้ายก็เลือกตกลง ทั้งคู่ก็เลยเริ่มแผนการ
ก็คือคนชั่วกับคนชั่วอยู่ด้วยกัน
เออ คนนึงก็ชั่วชั่ว
ก็ ก็เลยเป็นคนเหี้ยเลย <chuckles>
เอ อ ซึ่งในไทม์ไลน์ตอนนั้นเนี่ย น้องชายฝาแฝดของโชอิจิโร่ก็พอจะรู้ตัวเองแล้วแหละว่าไปทำให้โชอิจิโร่แค้น ก็เลยโทรไปจ้างลุงโมริให้ตามสืบเรื่องของโชอิจิโร่ มันก็เลยกลายเป็นการลากนักสืบเนี่ยเข้ามาในวงนี้ เอาง่ายๆว่าถ้าน้องชายฝาแฝดของโชอิจิโร่ไม่ได้รู้สึกแบบหวาดระแวง หรือว่ารู้สึกว่ามันน่าจะทำให้แค้นนะ แล้วมีอะไรเกิดขึ้น เราไม่ได้ให้โมริเข้ามายุ่งอะ คือแผนการของอีสองคนเนี้ยของอันไซกับโชอิจิโร่มันน่าจะสำเร็จไปแล้วอะ
ใช่ แล้วหนังก็คงจะจบเร็วนะ
เออ <chuckles> แต่ปัญหาเนี่ยมันอยู่ทางโชอิจิโร่ เพราะว่าหนึ่งโชอิจิโร่ไม่ได้มีความมั่นใจในการที่จะ kill คาโอรุ สอง คือโชอิจิโร่ชีเป็นคนปกติ คือปกติแบบอยู่ดีๆจะให้ไป kill คนที่เราไม่รู้จักอ่ะ มันไม่โอเคอยู่แล้วใช่ปะ มันก็จะมีความลังเลแบบจะทำดีไม่ทำดีว่ามันโอเคหรอ แต่สุดท้ายด้วยสถานการณ์ที่มันบีบรัดเนี่ยก็เลือกที่จะทำอยู่ดี โดยตอนนั้นเนี่ยก็ได้ไปบุกเข้าห้องแล้วก็ทำร้ายคาโอรุแล้วนะ แต่อาจจะเกิดคิดได้ เพราะว่าโชอิจิโร่เนี่ยมันก็ไม่ใช่คนชั่วในสันดานไง ก็เลยทิ้งเอาไว้แบบคิดว่าจะหนีอ่ะ ซึ่งในตอนนั้นโมริที่ถูกจ้างมาให้ตามสืบโชอิจิโร่อ่ะก็มาเจอพอดี แล้วก็กำลังจะช่วยโชอิจิโร่ที่กำลังจะปีนระเบียงหนีไป โดยในตอนนั้นโชอิจิโร่ก็แบบเออขอโทษผมขอโทษผมเป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย แล้วก็กำลังจะยื่นมือไปหาโมริที่กำลังจะแบบยื่นมือมารับอ่ะให้ลงมาอะไรอย่างงี้ไง แต่ด้วยความลังเลก็ทำให้เขาอ่ะคิดขึ้นมาว่าถ้ายื่นมือไปหาโมริก็จะถูกจับเพราะตัวเองอ่ะก็ทำร้ายคาโอรุไปแล้ว ก็สับสนอ่ะความคิดมันก็สับสนงงงวยไปหมดว่าไม่ได้แบบปล่อยเขาไปเหอะเออให้ให้เขาหนีไปเหอะอะไรอย่างนี้ แล้วก็กำลังจะหนีอีก แต่ในตอนนั้นทั้งความสับสนความลังเลความกลัวความรู้สึกหลายอย่างอ่ะมันปนเปวุ่นวายกันไปหมดทำให้โชอิจิโร่เนี่ยขาสั่นจนสุดท้ายก็พลัดตกตึกเสียชีวิตไป แล้วเวลาเสียชีวิตเนี่ยมันก็ตรงแล้วก็พอดีกันกับน้องชายฝาแฝดของเขาเนี่ยที่โดนอันไซฆ่าพอดี สรุปฝาแฝดสองคนนี้ก็เลยเกิดวันเดียวกัน แล้วก็เสียชีวิตในวันแล้วก็เวลาเดียวกัน เพราะว่าวันนั้นน่ะก็เป็นวันที่อันไซเนี่ยได้เริ่มแผนแล้วก็ไปจัดการกับน้องชายฝาแฝดของโชอิจิโร่แล้วก็จัดการสำเร็จแล้วด้วยเรียบร้อยเลย แต่ทางโชอิจิโร่เนี่ยคือจัดการกับคาโอรุไม่สำเร็จแล้วก็ดันเสียชีวิตไปแล้วด้วยทำให้อันไซอ่ะก็ต้องหาทางลงมือเอง อันไซก็ไปหาจังหวะเวลาไปปลอมตัวแล้วก็ไปจัดการกับคาโอรุอีก แต่ก็ยังโดนพวกโคนันมาขัดขวางอีก ซึ่งโชคดีหนีไปได้ขนาดเจอรันแล้วด้วยนะ คือหนีไปได้โหยแบบคือพูดตรงๆว่าถ้าหากว่าเราเป็นคาโอรุอ่ะ พี ที เอส ดี แน่นอน เพราะว่าก่อนหน้านั้นก็เพิ่งโดนโชอิจิโร่ทำร้ายมาถึงขั้นสลบนะ แล้วต่อมาก็โดนผู้ชายแปลกหน้าก็คืออันไซอ่ะปลอมตัวมาแล้วก็มาทำร้ายอีก
เออพี่สงสัยอะแล้วไอ้ พี ดี เอส ดี นี่มันคืออะไรกันแน่
พี ที เอส ดี คือ พี ที เอส ดี เนี่ยมันเป็นโรคเครียดหลังจากเผชิญเหตุการณ์สะเทือนขวัญมาโดยตรงแบบถูกทำร้ายเจอภัยพิบัติเจอสงครามอะไรอย่างเงี้ย คือมันจะเป็นอาการที่พบได้บ่อยๆ อาการก็จะเป็นแบบแพนิค เครียดเวลาที่เราเจอสิ่งกระตุ้นเมื่อทำให้นึกถึงเหตุการณ์นั้น หรือบางคนเนี่ยมันเป็นหนักถึงขั้นนอนไม่ได้ นอนแล้วฝันร้าย ซึมเศร้า ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ ก็จะแบบตื่นตกใจง่าย ซึ่งโรคนี้มันจะมีผลกระทบกับการใช้ชีวิตประจำวันมากๆ แล้วถึงขั้นที่จะต้องไปพบจิตแพทย์เพื่อบำบัดเลยนะ
อ๋อ
โดยหลังจากที่ทำร้ายคาโอรุแล้วเนี่ย สิ่งที่อันไซทำก็คือไปหาผู้หญิงคนอื่นต่อ ไปหาเหยื่อต่อ โดยระหว่างนั้นพวกโคนันก็ทำการสืบหาที่อยู่ของอันไซ จนไปเจอกับอันไซ พวกโมริก็เลยถามกับอันไซว่ารู้จักคาโอรุไหม อันไซก็ทำแบบไม่รู้จักแบบทำไก่ทำแบบไม่รู้เรื่องไม่รู้จัก ซึ่งในตอนนั้นผู้หญิงที่มาหาอันไซก็เรียกอันไซด้วยชื่ออื่น ก็คืออย่างที่บอกอันไซอ่ะมันก็คือชื่อปลอม แล้วใช้ชื่อปลอมเยอะมาก ทั้งอันไซทานิสกิชิน แล้วก็แบบมันมีอีกเยอะมากจนในเรื่องอ่ะเขาไม่ได้บอกว่าเป็นชื่อไหนกันแน่ไง เพราะว่าก็ไปหลอกผู้หญิงหลายคนอยู่ โดยผู้หญิงที่มาหาในตอนนี้ก็บอกว่าเฮ้ยฉันหาเงินมาให้เธอได้แล้วนะ อันไซก็ทำท่าดีใจหุ้ยหรอ แต่ว่าสายตาหวาดระแวงนะว่าความลับจะแตกหรือเปล่า เพราะว่าพวกโมริที่รู้จักชื่ออันไซอ่ะก็คืออยู่ด้านหลังเองอ่ะ แต่ว่าอันไซก็ทำท่าทำทรงใจดีสู้เสือไงยังแบบเฮ้ยไม่รู้ไม่รู้จักไม่รู้อะไรเลย ก็เลยขับรถไปแบบไม่สนใจ แต่สุดท้ายเนี่ยก็โดนตำรวจเรียกมา เพราะทั้งพวกโคนันกับตำรวจเนี่ยมีหลักฐานในการจับกุมอันไซก็คือภาพถ่ายของโมริที่เผลอถ่ายอันไซเอาไว้ด้านหลัง ตอนแรกที่เขากำลังไขคดีอยู่แบบกำลังพูดอยู่งี้ใช่ไหมอันไซก็แบบหรอ อุ้ยไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เรื่องอะไรเลยไอ้ที่พูดพูดมาไม่รู้เรื่องเลย แต่ทีนี้ก็ตาม step เดิมของคนร้ายก็คือ แล้วหลักฐานล่ะ
โคตรเนียน
เอ่อคนนั้นที่ใช้เสียงโมริก็เลยแบบยื่นภาพถ่ายให้ดูว่ามันเป็นภาพถ่ายที่เผลอถ่ายอันไซด้านหลังเอาไว้ที่โมริตอนนั้นที่ตามสืบโทอิจิโร่อะเผลอถ่ายอันไซด้านหลังเอาไว้ก็คือเป็นภาพตอนก่อนเข้าห้องน้ำแล้วก็หลังเข้าห้องน้ำคืออันไซอ่ะจะมีนิสัยที่แบบชอบเอาพวงกุญแจแบบติดห้อยเหน็บตูดเอาไว้อย่างงี้ใช่ไหมคือตอนนั้นมันเป็นแฟชั่นไงมันเท่ทีเนี้ยอะลองสังเกตดูจากภาพพวงกุญแจก่อนเข้าห้องน้ำอ่ะมันยังไม่มีกุญแจบ้านของน้องชายฝาแฝดโชอิจิโร่ใช่ไหมแต่ว่าภาพถ่ายตอนออกจากห้องน้ำอ่ะมันกลับมีกุญแจบ้านอยู่ในนั้นเพราะว่าโชอิจิโร่ก็ได้เอากุญแจบ้านเนี่ยให้กับอันไซตอนที่อยู่ในห้องน้ำนั่นแหละอันไซก็เลยเผลอเอากุญแจบ้านใส่ไปในพวงกุญแจรวมกับดอกอื่นๆตามความเคยชินของตัวเองซึ่งในระหว่างการคลี่คลายคดีคือแบบอย่างที่บอกอันไซมันแบบลอยหน้าลอยตาจนกระทั่งพอเจอหลักฐานนี่ก็แบบเออก็ได้วะแบบทำสีหน้าแบบไม่ได้ถึงกับร้องไห้ไม่ได้สลดคือเอาง่ายๆว่ามันทำหน้ามันหน้ามากๆขณะที่ตอนที่โคนันกำลังเล่าคดีตอนที่อันไซทำร้ายคาโอรุซึ่งตอนนั้นแบบคาโอรุฟังอะแล้วคาโอรุคือร้องไห้อะแต่อันไซมันทำหน้าแบบยิ้มยิ้มหัวเราะหัวเราะแล้วแต่แบบเออเหรอไม่รู้เรื่องคือหน้าหมั่นไส้แล้วมันชั่วมากคือหน้าตามันดีนะแต่มันชั่วแบบเลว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 อย่างที่บอกในตอนต้นคลิปอะจนสุดท้ายก็แบบเออยอมสารภาพวีรกรรมของตัวเองแต่มันก็ดูไม่ได้เสียใจอะไรขนาดนั้นอยู่ดีทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลองดูคือเราอะติดใจในชื่อคดีนี้มาก Synchronicity กว่าจะอ่านให้ถูกก็ยากอยู่ คือมันคืออะไร เราก็เลยไปลองหามา คือ Synchronicity เนี่ยมันคือทฤษฎีทางจิตวิทยาอันนึง โดยคนที่เสนอแนวคิดนี้เป็นนักจิตวิทยาคนหนึ่งที่มีชื่อว่าคาร์ลยุง นักจิตวิทยาคนนี้เนี่ยเขาเป็นชาวสวิตเซอร์แลนด์ โดยที่เขาอะอธิบายแนวคิดนี้ว่า Synchronicity มันเป็นเหมือนกับความบังเอิญ แต่เป็นความบังเอิญที่มีสองเหตุการณ์หรือมากกว่านั้น มาเชื่อมโยงกันมาสัมพันธ์กันโดยที่มันไม่มีสาเหตุ เช่น เรากำลังนึกถึงเพื่อนคนนึงอยู่ แล้วอยู่ดีๆเพื่อนคนนี้เนี่ยเขาก็โทรมาหาเราพอดีอะไรอย่างนี้ หรือแบบเราเพิ่งโดนบอกเลิกมาแบบกำลัง hurt เลยกำลังเสียใจมากๆเลย แล้วในจังหวะนั้นก็มีคนใหม่เข้ามาในชีวิตเราพอดี มันก็จะเป็นเหตุการณ์ความบังเอิญเหล่านี้ที่มันมาเจอกันในเวลาที่มันเหมาะเจาะเหมาะสมพอดี คือถ้าเรามองในมุมมองของทางวิทยาศาสตร์ มันก็จะถูกมองเป็นเหมือนกับเรื่องบังเอิญทั่วๆไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ที่เราไปให้ความสำคัญกับมัน เพราะว่าจิตใจของมนุษย์เนี่ยมักจะหาความเชื่อมโยงให้กับเรื่องราวที่เข้ามาในชีวิตเสมอ แต่ถ้ามองในมุมมองของศาสนาศาสตร์อย่างแบบศาสนาคริสต์เงี้ย เราจะมองว่ามันจะเป็นเรื่องของการที่พระเจ้าจัดเตรียมเหตุการณ์นั้นมาให้ แต่ถ้าเป็นอาจารย์อูเกวในกังฟูแพนด้าก็จะบอกว่าเรื่องบังเอิญไม่มีจริง
<laughs>
<laughs> แล้วอีกความน่าสนใจของคดีนี้เนี่ย คือคดีนี้คือถ้านับกันตามความเป็นจริงแล้วอะคนร้ายในคดีนับว่ามีสองคนนะ ก็คืออันไซกับโชอิจิโร่ แต่ทั้งสองคนนี้มีบุคลิกที่มันแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลย คืออันไซจะมีความเป็นแบบ narcissist อยู่มากๆ เหยื่อที่อันไซล่อก็มักจะเป็นคนที่มี self-esteem ต่ำ ก็คือเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองต่ำ หรือต้องการความรัก การยอมรับ อย่างคาโอรุนี่ชัดเจนมากนะ คาโอรุแทบจะไม่รู้จักอะไรในตัวอันไซเลย แต่กลับตอบตกลงแต่งงานกับเขา ส่วนอันไซคือฮีมั่นมาก มั่นในความหล่อ อะ อะหล่อ หล่อคือหล่อจริง อะใน ในเรื่องก็ดูดีมีสไตล์ใช่ไหม หล่อดูดี สาวๆต้องหลงรักเขา คือฮีมั่นตรงนี้ไง แล้วเหยื่อที่มีความมั่นใจในตัวเองต่ำอย่างคาโอรุก็มักจะเป็นเหยื่อให้กับ narcissist แบบอันไซด้วยนะ แล้วอันไซนอกจากจะหลงว่าตัวเองเนี่ยหน้าตาตัวเองหล่อ อันไซก็ยังจะชอบควบคุมชอบบงการ อย่างการเสนอแผนแล้วก็โน้มน้าวให้โชอิจิโร่กระทำการแบบฆาตกรรมแลกเปลี่ยน รวมไปถึงการขาด empathy ก็คือ empathy มันก็คือความเห็นอกเห็นใจ ก็คือขาดความเห็นอกเห็นใจมาก อย่างตอนที่เขาเห็นเขารู้เสียใจ เขาก็ยังคงยิ้มยังคงหัวเราะหน้าละลื่น บอกตัวเองไม่เกี่ยวตัวเองไม่รู้เรื่องอยู่เลย เรียกได้ว่าถ้าหากคบกันต่อไปเรื่อยๆ อันไซก็มีโอกาสที่จะกดข่มให้เขารู้เนี่ยรู้สึกว่าตัวเองต่ำต้อยได้มากกว่านี้อีก แต่อันไซมันยังไม่ทำไง มันมันจะเอาเงินอย่างเดียว ส่วนโชอิจิโร่อะตรงกันข้ามเลย อย่างที่บอกไปโชอิจิโร่มันก็ดูมีความเป็นมนุษย์ทั่วไปอยู่นิดนึง คือมันมีทั้งความแค้น ความลังเล ความกลัวที่จะทำอะไรบางอย่างที่รู้ว่ามันผิดอะซึ่งถ้าจะมองกันจริงๆ คิดว่าหลายคนอาจจะเคยมีความคิดอะไรอย่างนี้บ้างไม่มากก็น้อยนะ อย่างแบบโกรธมากโกรธจนอยากที่จะแบบจัดการกับใครสักคนจริงๆเลยเว้ยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ ๆ
แต่เราอะต่างกันกับฆาตกรตรงที่เราอะมีความยับยั้งชั่งใจที่จะไม่ทำมัน เพราะว่าเรารู้ว่ามันไม่คุ้ม คือมันต้องแลกกับอะไรหลายอย่างมากในการกระทำเรื่องแบบเนี้ย แต่ในตอนที่อันไซชวนโชอิจิโร่ อันไซชวนโชอิจิโร่ในตอนที่จิตใจของเขาเนี่ยอ่อนแอที่สุด ใจของเขามันอ่อนแอมากอยู่แล้วอะ ทำให้โชอิจิโร่คล้อยตามได้ง่าย บวกกับการหลอกล่อว่า เอ้ยไม่โดนจับแน่นอน แถมยังได้จัดการกับน้องชายฝาแฝดที่ตัวเองอยากจะจัดการอีก แต่ในวินาทีสุดท้ายแล้วอะโชอิจิโร่ก็ไม่ได้เลือกที่จะลงมือให้มันเด็ดขาด บางคนอาจคิดว่าเพราะว่าโชอิจิโร่มันป๊อตหรือเปล่า หรือเพราะลุงโมริมาเคาะประตูทันหรือเปล่า แต่เรามองในอีกมุมมองนึงว่าโชอิจิโร่มันอาจจะมีจิตสำนึกในช่วงสุดท้ายก่อนลงมือก็ได้นะ เพราะตอนที่โมริยื่นมือเข้ามา ตอนที่จะช่วยให้โชอิจิโร่ลงมาจากระเบียงอะ โชอิจิโร่ก็ยังทำท่าทางสับสนเหมือนว่าเฮ้ยตัวเองทำอะไรลงไป ตัวเองทำแบบมันไม่ได้อยากจะทำ แล้วก็รู้ว่าสิ่งที่มันทำอะผิด จนสุดท้ายก็เลยเลือกที่จะหนี แต่ว่าสุดท้ายก็คือพลาดตกตึกไปนั่นเอง แต่ต้องบอกเอาไว้ก่อนนะ ถึงแม้ว่าเราจะเพิ่งบอกไปว่าหลายคนอาจเคยมีความคิดในการอยากใช้ความรุนแรงในการแก้ไขปัญหา แต่ต้องบอกก่อนว่าความรุนแรงอ่ะมันไม่ใช่ทางออกที่ดีในการแก้ไขปัญหา แล้วเราสามารถควบคุมความคิดของตัวเองไม่ให้ไปโฟกัสกับความแค้นตรงนั้นได้ อาจจะเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศ เปลี่ยนสังคม ไม่หมกมุ่นกับความคิดลบๆมากเกินไป แต่ถ้าหากว่าใครเนี่ยยังไม่สามารถควบคุมความคิดเหล่านั้นได้ แล้วมันส่งผลกระทบในการดำเนินชีวิตเนี่ย ควรที่จะไปหาจิตแพทย์เพื่อบำบัดอาการเหล่านี้ เพราะสิ่งที่ทำให้เราคิดหมกมุ่นแต่กับความคิดเหล่านี้ หรือว่าความคิดที่มันจม มันลบ มันดิ่ง มันดาวอ่ะ บางคนน่ะพยายามแล้วนะที่จะไม่ให้มันเกิด แต่มันห้ามไม่ได้จริงๆ อาจจะเป็นเพราะว่ามันมีสารเคมีในสมองมันทำงานบกพร่องตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน พอฟังจบแล้วพี่ฟ้าคิดว่ายังไงบ้าง
สำหรับพี่นะพี่คิดว่ามันมีอยู่สองเหตุผลก็คือเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่างแรกคนที่หน้าตาดีไม่ได้ว่าจะเป็นคนดีเสมอไป
อ่าใช่
แล้วก็อันที่สองก็คือภรรยาที่ดีต้องไม่ยื่นกุญแจให้กับน้องสามี <laughs>
<laughs>
เพราะว่าไม่งั้นสามีตุยนะคะ
เออ ไม่งั้น ไม่งั้นสามีโดนคนอื่นจัดการไปนะคะ คือเอาจริงๆไม่เข้าใจจริงๆนะว่าทำไมคานาโกะถึงยื่นกุญแจให้ คือคิดว่ายังไง คิดว่าโชอิจิโร่จะแอบไขกุญแจเข้ามาแล้วเซอร์ไพรส์ครับคุณแม่อะไรอย่างงี้ แล้วก็มาดีกันไหมน้องชาย มัน มันแปลกอะ เอาจริงๆอันนี้มันแปลก
ก็คือโลกสวยไงอย่างนั้นน่ะ
เออ คิดว่าเขาอาจจะโลกสวยอาจจะแบบ เออ ยื่นก็ไม่ว่ะ ก็นึกเหตุผลที่จะยื่นกุญแจให้ไม่ออกอะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีเหตุผลอะไรที่มาลอง support ความคิดนี้ได้ว่าทำไมคานาโกะถึงต้องยื่นกุญแจบ้านให้กับโชอิจิโร่ ก็สามารถที่จะแชร์ความคิดมาได้นะ แบบเราอันนี้เราไม่รู้กันจริงๆ เราอยากลองมองหลายๆมุมดูว่าทำไมต้องยื่นให้
ใช่
โอเค เอาเป็นว่าถ้าหากว่าใครชอบการเล่าหรือว่าวิเคราะห์สไตล์นี้เนี่ย ก็ลองเข้ามาฟังกดไลค์กด Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆของพวกเรา รวมถึงถ้าใครชอบมากๆก็สามารถที่จะกดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆเข้ามาฟังแล้วก็เข้ามาคุยด้วยกัน หรือถ้าหากว่าใครมีความคิดเห็นอะไรยังไงก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไปที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย